อันนี้เราจะทำโบไว้สำหรับติดสายมาลัยนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นที่เราใช้ริบบิ้นเนื้อทรายสีทองค่ะสิบมิลนะ ตัดความยาวข้างล่างอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ แล้วเราจะทำเหมือนตัวอย่างนะคะ สี่หูซ้อนสองหูข้างบนเนาะ อันนี้เราก็จะเริ่มทำข้างล่าง พยายามดูให้หูมันเท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะ มันจะได้สวย แต่จริงๆเราก็ยังทำไม่สวยเนาะ อืม จับขยับไปขยับมาค่ะ ลูดไปลูดมา ตรงนี้ก็ นานหน่อยเพราะเราไม่ได้คล่องเนาะ อืม ก็ทำพอทำได้ไปเรื่อยๆ ขยับไปคิดว่าเท่ากันแล้วเราก็จะใช้ได้ เป็นด้ายเย็บผ้านะคะ เราใช้ด้ายเย็บผ้านะคะ เราจะพันแล้วเราจะ ล็อก เนี่ยอันนี้ อันนี้หูอีกด้านมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ดึงมาอีกหน่อยนึง ดูว่ามันเท่ากันแล้วเราค่อยดึง ดึงได้ ดึงเสร็จแล้วเราก็จะล็อก นี่มันจะได้สี่หูแบบนี้ ถ้างานสวยมันจะเด้งเนาะ มันจะเด้งขึ้นเป็นมิติ ทั้งสี่หู จริงๆเราก็ทำไม่สวยหรอก <laughs> นี่พอได้ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ เออ อันนี้ถือว่าแบบ ก็ดูดีแล้วล่ะ ในระดับหนึ่งนะคะ นี่สี่หูเด้งเห็นไหม จะมีมิติ อันชิ้นที่สองนี้เราตัดอยู่ที่ยี่สิบสองเซนนะคะ จะใส่ข้างหน้ามันนับเป็นสองหู จะใส่ข้างหน้าเราจะ ก็กะห่างให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้ อันนี้เคยลงไปแล้วเนาะ รอบหนึ่งก็ มาตรงกลาง กะว่าสองหูมันเท่ากันนะคะ แล้วก็ พันได้เหมือนเดิม เพราะเราถนัดได้เนาะ พันได้ ดูซ้ายขวาเท่ากัน หรือยัง เท่ากันแล้วแล้วก็ดึงล็อก แบบนี้ ส่วนตัวที่เราลงก่อนหน้านี้มันจะเป็นหกหูนะคะ ข้างล่างมันจะเป็นหกหูเนาะ แล้วก็ซ้อนสองนะคะ จะขายคนละราคากันเนาะ อันนั้นจะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนึงค่ะ อ่า แล้วเราก็ล็อกได้ อีกชั้นหนึ่ง อืมได้แล้วค่ะ หนึ่งดอก อันนี้ถ้าลูกค้าไม่ เขาไม่อยากได้ลวดเนาะเราก็ใส่ดอกให้เขาก็ได้ อันนี้ใส่ลวดไปเลยแล้วก็ติดดอกไปเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าอันเนี้ย เราจะใช้ อันนี้ด้วยมุกเส้นนะคะ ตัวนี้ตัดอยู่ที่ แปดเซนค่ะ แปดเซนนะแล้วเราก็มาวางให้มัน เหลื่อมกันนิดนึง แล้วเราก็ล็อกด้วย ลวด อีกชั้นหนึ่งค่ะ มันจะชี้เนาะอีตัวไข่ อีลวด ไม่ใช่สิอี มุกเส้นอะเพราะว่ามันสั้นอะ จริงๆไม่ติดก็ได้ค่ะ หรือยังไง อันนี้เราติด เราเคยติดให้ลูกค้าแล้วลูกค้าอยากได้นะ ก็เลยต้องติด อันนี้แบบนี้พอเวลาเราไปติดสายข้างหลังแล้วก็ตัดลวดออกนะคะ ตัดลวดออกแล้วก็ติดสายได้เลยนี่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาแต่งหาง ตัดแต่งหางนะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้เราขายอยู่สี่บาทนะคะ ชิ้นนี้ขายอยู่สี่บาทถ้าหกหูเราขายอยู่ห้าบาทเนาะ ลองทำนะคะ